FC มาท่านผู้ชมมาชม เตารีดนะครับ เตารีดทองเหลือง ก็เดี๋ยวผมมีวิธีนะครับท่านผู้ชม มีวิธีว่าดูยังไง ดูพรือนะครับ นี่ครับ ของเก่าๆ นะครับ ก็ให้ FC ได้ชมแลนะครับ วิธีดูแลทองเหลือง นะครับ อานเก่าๆ ต้องแลแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันจะมีอานใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้มันจะมีอานใหม่ แต่อันนี้จะอานเก่าๆ จะเป็นอานมือนะครับ อานมือเลยนะครับ FC ท่านผู้ชม นี่ครับ เปิดแลนะครับ หูเดิมหมดเลยนะครับ หูเดิมไม่มีเปลี่ยนได้เลย เหล็กก็เดิมๆ นะครับ แบบเดิมๆ เลยนะครับ นี่ดูเตารีด ดูยังไงนะครับ มีวิธีครับ ก็แบบเก่าๆ เดิมๆ มันจะมีของย้อนยุคด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มีของย้อนยุค ของทำใหม่ อันนี้ไม้ก็ไม้เก่าครับ ไม้โบราณ นี่ก็เป็นทองเหลืองครับ เป็นทองเหลือง อันนี้ยุคสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ นี่ของไทยแลนด์นะครับ Made in Thailand ของจีนสมัยก่อนที่นำเข้ามาอยู่ที่ร้านใหญ่ ร้านอยู่ที่เยาวราช มาพร้อมกับตะเกียงเจ้าพายุครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สวยนะครับ อันนี้มันจะร้อนนะครับ พอเรา อันนี้ครับ นี่เราจะใส่ถ่านเข้าในนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เราจะใส่ถ่านเข้าไปนะครับ นี่ใส่ถ่านเข้าไปนี่มันร้อน ถ่านไฟนะครับ ถ่านไฟแล้วก็เราเอารีด เอาใบตองครับ ใบตองรองแล้วก็รีด รีดอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ